นี่นะครับที่เราเตรียมไว้แล้วก็มีหอมซอย มีพริกที่เราหั่นไว้ แล้วก็มีน้ำมะขาม มีผักชีใบเลื่อยและมีน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะครับนี่ครับ ปลาปลาเรามาทาเกลือก่อนนะครับนี่ มันจะได้ไม่ติดกระทะของเรานะครับนี่ครับ ทาเกลือให้ทั่ว น้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับนี่นะครับใส่แล้วยังไม่ต้องพลิกนะครับนี่ครับเราจะทอดทีละด้านนะครับนี่ครับโอ้โห เดือดบุดบุดบุดเลยนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับกลับเลยนะครับ พอได้ที่แล้วก็กลับข้างเลยนะครับนี่ครับนี่ครับกลับอีกข้างนึงนะครับใบ ที่ไว้เลยลองไว้ ที่ก้นจานนะครับแล้วก็ตักมาพักไว้ก่อนนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็มาเจียวหอมเลยนะครับนี่ครับ เอามาโรยไปที่ตัวปลาของเราไว้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกันนะครับ น้ำราดครับ หอมเจียวเราราดไว้ใน ตรงบนตัวปลาเลยนะครับ เราต้องการนะครับนี่ครับ นี่ครับน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะครับใส่ลงไปเลยนะครับน้ำตาลปี๊บนี่ขาดไม่ได้นะครับต้องอย่างดีด้วยครับ น้ำมันหอยลงไปครับนี่ครับ ปรุงรสตามใจเลยนะครับงั้นได้ที่แล้วก็พริกโรยลงไปเลยครับใส่ลงไปเลยนะครับ
อันนี้
จากนั้นเราก็ ปลาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำราดนี่มาราดบนตัวปลานะครับ นี่ครับตักมาราดบนตัวปลาของเราเลยครับเป็นยังไงครับน่าลองไปทำตามกันดูนะครับสวัสดีครับ